ในปฐมกาลพระเจ้าได้ทรงสร้างสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นบนแผ่นดิน รวมทั้งทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ เพื่อมาดูแลสรรพสิ่งที่ทรงสร้าง และในบรรดาสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้าง งูฉลาดกว่าทั้งหมด งูนั้นได้ล่อลวงมนุษย์ให้ทำผิดต่อพระเจ้า โดยการกินผลไม้ที่พระเจ้าทรงห้าม ซึ่งผลจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าในครั้งนั้น ทำให้มนุษย์ได้เกิดความทุกข์มากมายบนแผ่นดิน อย่างไรก็ตาม ถึงแม้มนุษย์จะทำผิดต่อพระเจ้า แต่น้ำพระทัยของพระองค์ก็ยังเมตตาต่อมนุษย์เสมอ และทรงสัญญาว่า จะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมา เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าดีเหมือนเดิม ในที่สุด พระเจ้าก็ได้ทรงทำตามพระสัญญาที่ให้ไว้ โดยการส่งบุตรสุดที่รักของพระองค์มาในโลก นั่นก็คือ องค์พระเยซูเจ้า โดยผ่านทางหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่ชื่อมารี ผู้ซึ่งได้มั่นกับชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟ ในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิด ในค่ำคืนหนึ่ง ณ เมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้เข้ามาในบ้านของมารี
มารี มารี เธอผู้ซึ่งพระเจ้าโปรดปราน จงชื่นชมยินดีเถิด
เอ๊ะ ท่านเป็นใคร เราไม่เคยรู้จักท่านมาก่อน และเข้ามาในบ้านเราได้อย่างไร
อย่าตกใจไปเลยมารี เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า เรามาเพื่อที่จะบอกว่าเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย เธอจงตั้งชื่อเขาว่าเยซู
เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด สาวพรหมจารีที่ยังไม่ได้แต่งงานอย่างดิฉัน จะตั้งครรภ์และมีบุตรได้
เป็นไปได้สิมารี เพราะพระจิตจะเสด็จมา และฤทธิอำนาจของพระเจ้าสูงสุดจะสถิตกับเธอ ฉะนั้น บุตรที่เกิดมาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า เพื่อให้เธอแน่ใจว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ เอลิซาเบธญาติของเธอ ตอนนี้นางก็ตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว ด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้าสูงสุด
จริงหรือนี่ ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะไรอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นขอให้เหตุการณ์นี้เป็นไปดังที่ท่านพูดเถิด เพราะดิฉันเป็นข้ารับใช้ของพระเจ้า
ฝ่ายโยเซฟคู่หมั้นของมารี เมื่อรู้ว่ามารีตั้งครรภ์ก็นั่งครุ่นคิดถึงเรื่องดังกล่าว จนกระทั่งเผลอหลับไป และทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาบอกกับท่านในความฝันว่า
โยเซฟ โยเซฟ เจ้าทุกข์ใจเรื่องที่มารีตั้งครรภ์ใช่ไหม เจ้ารู้ไหมว่าการที่มารีตั้งครรภ์นั้น ก็เพราะพระจิตของพระเจ้าบันดาลให้เป็นไป ฉะนั้น บุตรที่เกิดมาเจ้าจงตั้งชื่อว่าเยซู เพราะท่านผู้นี้จะมาช่วยประชากรของท่านให้รอดพ้นจากบาป
เวลานั้น จักรพรรดิออกัสตัสมีรับสั่งให้ประชาชนทุกคนในอาณาจักรโรมัน ไปสำรวจสำมะโนประชากรที่บ้านเกิดเมืองนอนของตน
เลขเข้ามาเลขเข้ามา การซื้อปลาซื้อเนื้อเลขเข้ามานะครับขายกันถูกๆนะครับยังไงจะมาหนุนการซื้อมา
พวกเจ้าทุกคนฟังทางนี้ ฟังทางนี้พวกเจ้าทุกคน เนื่องด้วยจักรพรรดิออกัสตัส มีรับสั่งให้ทุกคนไปสำรวจสำมะโนประชากรที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนให้เรียบร้อยภายในเดือนนี้ ไม่อย่างนั้นถือว่ามีความผิดนะ
ดังนั้น โยเซฟจำเป็นต้องกลับไปที่เมืองเบธเลเฮมแคว้นยูเดีย เมืองที่กษัตริย์ดาวิดทรงประสูติเพราะโยเซฟเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด
มารี วันนี้เราคงต้องเดินทางแต่เช้าหน่อยนะ เพราะระยะทางก็ไกล และเธอก็ใกล้จะถึงกำหนดคลอดแล้วด้วย
ก็ดีเหมือนกันนะโยเซฟ จะได้ไปถึงที่โน่นก่อนค่ำ ถ้าช้าไปเราคงจะไม่มีที่พักแน่ๆ เพราะคนคงจะไปที่นั่นเยอะเหมือนกัน
โยเซฟจึงได้พามารีออกเดินทางไปที่เบธเลเฮมทันที แต่เนื่องด้วยมารีครรภ์แก่จวนจะคลอดเต็มที จึงทำให้โยเซฟต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทำให้การเดินทางล่าช้า กว่าจะถึงเบธเลเฮมก็มืดค่ำพอดี โยเซฟได้พามารีเข้าไปยังที่พักแห่งหนึ่ง
โยเซฟ ฉันเริ่มรู้สึกเจ็บท้องแล้ว ทำยังไงดีล่ะ
ฮะจริงแล้วมารี งั้นใจเย็นๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปถามเจ้าของโรงแรมก่อนว่า พอจะมีห้องว่างเหลือให้เราบ้างหรือเปล่า คุณครับ คุณครับ คุณครับ
เอ้ยใครนี่มันดึกดื่นป่านนี้มาเคาะอยู่ได้
เออขอโทษนะครับ พอมีห้องว่างเหลือพวกเราสองคนพักไหมครับ เพราะตอนนี้ภรรยาของผมเธอเจ็บท้องจนจะคลอดแล้วด้วย
เออขอโทษจริงๆครับท่านทั้งสองเนี่ยมาช้าไป ทุกห้องเนี่ยเต็มหมดแล้วเพราะวันนี้คนที่มาที่นี่เยอะเหลือเกิน แต่เอ ดูแล้วเนี่ยภรรยาของท่านเนี่ยจนจะคลอดแล้วจริงๆด้วย และอากาศข้างนอกนี่ก็หนาวมาก อ๋อข้าคิดออกแล้วเอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าท่านทั้งสองไม่รังเกียจจะพักที่คอกสัตว์ของข้าแล้วก็ข้ายินดีท่านทั้งสองพักอยู่ที่นั่นฟรีในคืนนี้เลยนะ
โอ้ขอบคุณท่านมาก ที่ไหนก็ได้ ขอเพียงให้มีที่พักสำหรับภรรยาของผม และลูกที่จะเกิดมาในคืนนี้ก็พอ
เจ้าของโรงแรมจึงพาโยเซฟและมารีไปพักที่คอกสัตว์ของเขาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนัก ที่นี่แหละเป็นยังไงท่านทั้งสองพอจะอยู่ได้นะดึกป่านนี้แล้วเนี่ยข้าคงหาที่อื่นให้ไม่ได้นอกจากที่นี่แหละนะ
ขอบคุณท่านอีกครั้ง ที่นี่ก็อบอุ่นดีเหมือนกัน แถมยังมีบรรดาสัตว์เลี้ยงของท่านอยู่เป็นเพื่อนตั้งมากมาย คงจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับลูกของผมมากยิ่งขึ้น
แล้วเวลาที่มารีคลอดบุตรก็มาถึง เธอคลอดบุตรเป็นชาย เธอใช้ผ้าพันกายให้กับกุมารนั้นอย่างทนุถนอม และวางกุมารไว้ในรางหญ้า และเธอก็ตั้งชื่อให้ว่าเยซู ตามที่ทูตสวรรค์บอก
โยเซฟ ท่านดูนี่สิ ช่างน่ารักจริงๆ พระองค์ทรงเสด็จมาเยี่ยมประชากรของพระองค์ โดยทรงให้เกียรติเราทั้งสองเป็นคนต้อนรับพระองค์
ขณะนั้นในท้องทุ่งกว้างอันหนาวเหน็บ มีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งผิงไฟและเฝ้าแกะพวกเขาอยู่
พวกเจ้าว่าไหม โอ้ย คืนเนี่ยมันช่างหนาวจริงๆ หนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเลยเนี่ย
ใช่ใช่แถมดาวทุกดวงก็ส่องแสงสว่างกว่าปกติด้วย แต่เอ๊ะถ้าพวกเจ้ามองดูดีๆ จะเห็นดาวอยู่ดวงหนึ่ง เขาว่าไอ้ดวงนี้นะมันสว่างกว่าดาวทุกดวงเลยนะ
ข้าก็ว่า
เฮ้ยเขาว่าพวกเจ้าหยุดพูดแล้วช่วยกันไปหาไม้มาเพิ่มดีกว่านะเนี่ย ไฟมันจะดับอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก็ได้หนาวตายกันพอดีหรอก
ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ ในทันใดนั้นเอง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ปรากฏองค์ขึ้นต่อหน้าพวกเขา
เฮ้ยพวกเจ้าดูสิใครนะเขาว่าผีแน่ๆเลยอ่ะพวกข้ากลัวแล้วอย่าทำอะไรพวกข้าเลยนะ
ใช่ใช่อย่าทำอะไรพวกข้าเลยนะ
อย่ากลัวไปเลย เราไม่ใช่ผีอย่างที่พวกเจ้าคิดหรอก เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า ที่นำเอาข่าวดีมาบอกพวกเจ้า คืนนี้ที่เบธเลเฮม ได้มีพระผู้ช่วยให้รอดประสูติมาเพื่อพวกเจ้าแล้ว
แล้วพวกเราจะเชื่อตามที่ท่านพูดได้อย่างไร
พวกเจ้าเห็นดาวดวงที่สว่างที่สุดดวงนั้นไหม ตรงนั้นแหละ เป็นสถานที่ประสูติของพระกุมาร และเมื่อพวกเจ้าเข้าไปแล้ว จะพบพระกุมารซึ่งมีผ้าพันกายนอนอยู่ในรางหญ้า
นี่นี่นี่พวกเจ้าเชื่อตามที่คนนั้นพูดหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยพูดดีๆนะนั่นคือทูตสวรรค์ของพระเจ้านะจะพูดอะไรระวังหน่อยเอางี้จะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราก็ต้องไปดูตามที่ท่านบอกนะ
บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงพากันไป และพบตามที่ทูตสวรรค์ทรงบอกทุกประการ
โอ้ เป็นบุญของพวกเราจริงๆ ขอขอบพระคุณพระเจ้าสูงสุดที่เมตตาต่อพวกข้าพระองค์ผู้ต่ำต้อย
นอกจากนั้นยังมีบรรดาโหราจารย์อีกสามท่าน เดินทางจากบ้านเมืองของตน ตามดวงดาวที่ปรากฏนำทางมา จนถึงที่ประสูติขององค์พระกุมาร
พวกท่านดูสิ ดาวดวงที่นำทางเรามาหยุดอยู่ตรงนั้น แสดงว่าที่ประสูติของผู้ที่จะมาเป็นกษัตริย์ต้องอยู่ที่นั่นแน่ เรารีบไปกันเถอะ
เมื่อทั้งสามมาถึงก็เข้าไปกราบนมัสการพระกุมาร และได้ถวายทองคำ กำยาน และมดยอกแด่พระกุมารด้วย หลังจากนั้นทั้งสามก็เดินทางกลับบ้านเมืองของตนด้วยความชื่นชมยินดี แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านมากว่า สองพัน ปีแล้วก็ตาม แต่พระพรแห่งความรักของพระองค์ก็ยังทรงมีต่อมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะผู้ที่ยอมเปิดใจให้พระเยซูเจ้าเข้ามาประทับในจิตใจ ซึ่งนั่นแสดงว่า ท่านยอมเปิดใจรับข่าวดี ซึ่งเป็นข่าวดีแห่งความรอด และพร้อมที่จะนำข่าวดีนั้นไปยังพี่น้องทุกๆคน โดยไม่แบ่งชนชั้น เหมือนอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำไว้เป็นแบบอย่าง และพระองค์เอง จึงทรงเรียกร้องให้เราทำตามอย่างนั้นด้วย ทุกสิ่งที่ท่านปฏิบัติต่อพี่น้องที่ต่ำต้อย ก็เท่ากับปฏิบัติต่อเราเอง
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มชาวบ้านด้วยนะครับ น่ารักมากเลยนะครับกลุ่มชาวบ้านนะครับ และต่อไปนะครับกลุ่มคนเลี้ยงแกะนะครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับทหารโรมันนะครับผม ตามมาด้วยกลุ่มนางฟ้า ขอเสียงปรบมือให้กับคุณลุงเจ้าของโรงแรมผู้มีน้ำใจดีนะครับ หาที่พักให้กับโยเซฟและมารี ขอเสียงปรบมือให้กับสามกษัตริย์ครับผมกษัตริย์สามองค์ครับ ตามมาด้วยทูตสวรรค์นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับอาดัมและเอวา และขอเสียงปรบมือกับโยเซฟมารี ขอเสียงปรบมือด้วยครับ